พบกับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการถามทางที่กว่าจะรู้ทาง คดีนี้ไม่มีไฟไหม้แต่มีหวอมา มาทำไมไปดู
ผมดาบตำรวจธินกรพันทวี ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสน.ลาดพร้าวขณะปฏิบัติที่ จราจรอยู่บริเวณปากซอย
ตำรวจปฏิบัติงานจราจรอยู่ก็มีเจ๊คนนี้เข้ามาล่ะครับ
คุณตำรวจคะ
ครับมีอะไรครับ
ลาดพร้าว80ไปทางไหนคะ
พูดดังๆสิครับผมไม่ได้ยินเลย
โอ้ยคุณตำรวจ
เฮ้ยหมวกมันปิดอยู่ไม่ค่อยได้ยินนะครับไปฟังใกล้ๆหน่อยครับ
ลาดพร้าว80ไปทางไหนคะ
ตายเฮ้ยโอ้โหกางเป็นมุ้งเลยเฮ้ยเจ๊หุบๆหน่อยตำรวจตกใจหมดแล้ว
อ้าวจะหันไปไหนแล้วคะถามว่าลาดพร้าว80อะไปทางไหน
80ไป
เอ้ยงงไปทางไหนดี
ทาง
อ้าวหันหน้ามาคุยกันสิคะทำไมหน้าฉันมีอะไรไม่น่ามองหรอ
หันไม่ฮะหันไปตกใจตายเลย
ก็มองสิ
ไป
หน้าไม่มีที่อื่นครับมองไปโกรธเขาอีกละเจ๊
งามวงวาน
นี่ก็จะถึงแล้วจะให้ไปงามวงวานอีกทำไม
โอ้โหโอ้ยเขางงอยู่
สาวรี
สาวรีนี่ก็จะถึงแล้วให้ไปดูสาวรีอีก
อ้าว ไม่ไปสาวรี
หุบหน่อย
คุณตำรวจจะงงอะไรคะเนี่ย
งงแจ้แหละกลางมันเลย
ไป
หุบซะโอ้โห
คือจะไปลาดพร้าว80ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวคุณขับตรงไปเลยนะครับเสร็จแล้วเจอแยกนะคุณเลี้ยวซ้ายนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
มันจะเป็นถนนลาดพร้าวนะครับ
ค่ะค่ะ
ไปประมาณโลนึงครับแล้วก็จะเจอครับ
อ๋อค่ะค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
โอเคคล่องเลยสติกลับมาเรียบร้อยแล้วล่ะสิก็แค่เจ๊หุบสติก็มาปัญญาก็เกิดแหละโอ้ย
ลาดพร้าว80ไปทางไหนรถก็เสียงดังก็เลยไม่ค่อยได้ยินว่าเขาถามอะไรก็เลยชะโงกหัวไปในรถเขาเผอิญไปเห็นที่เขากระโปรงถลกขึ้นคล้ายเขาใส่กางเกงในตัวเดียว ก็เลยตะลึงตกใจ
ดีนะที่สติมาเร็ว ไม่งั้นคุณตำรวจคงต้องให้ติดไฟแดงอีกนาน
ขอขอบคุณดาบตำรวจธินกรพันทวีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.ลาดพร้าวเจ้าของเรื่องลาดพร้าว 80 ไปทางไหน